กรณีที่ 1 ผู้สร้างสรรค์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์คือจิรายุ ธิพันธ์ งานสร้างสรรค์ประเภทโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ณ วันที่ 7 เมษายน
เอ้ยช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเงินเลยว่ะ
เฮ้ยลองเขียนโปรแกรมดูไหม ในเขียนโปรแกรมเก่งไม่ใช่หรอ
เออก็เป็นไอเดียที่ดีนะแต่ว่าเราจะทำอะไรดี
อืมลองคิดดีๆแล้วลองสุ่มดูก็ได้
เฮ้ยโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อะไรวะ
ทำรู้แล้วจะทำอะไรดี
3 วันต่อมา
เฮ้ยงานเสร็จแล้วเว้ยโทรไปอวดเพื่อนดีกว่า
ว่าไง
เราทำโปรแกรมเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้มาฉลองเป้ามาที่บ้านเลยเพื่อน
เฮ้ยได้ดิ2 ทุ่มเดี๋ยวเข้าไป
เคเคเจอกัน
ณ เวลา 2 ทุ่มของวันที่ 10 เมษายน
เราจะรวยแล้วเว้ยโปรแกรมแม่งโคตรจะเจ๋ง
เออดีเออถ้ารวยแล้วอ่ะแบ่งกันบ้างนะเว้ย <laughs> เออแต่เห็นนายโม้หลายทีแล้วอ่ะโปรแกรมนายทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะขอดูหน่อยได้ปะ
ได้เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวส่งเมลไปให้
ได้ได้ได้
ณ วันที่ 12 เมษายน
เอ้ยเมื่อคืนฉลองซะเต็มที่เลย ได้เวลาไปจดงานลิขสิทธิ์ของเราแล้ว
กรณีที่ 1 ผู้สร้างสรรค์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์คือนายจิรายุ ธิพันธ์ งานสร้างสรรค์คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ คุณจิรายุ เนื่องจากงานที่คุณกำลังสร้างสรรค์เนี่ย เป็นหนึ่งในกรณีของวรรณกรรมนั่นเนี่ย ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพราะงั้นติ๊กได้เลย สามารถดูจากมาตรา 4 ประกอบมาตรา 6 ถัดมาให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้เป็นเจ้าของผลงานอันมีลิขสิทธิ์ ในกรณีนี้ก็คือคุณจิรายุเองก็คือตามมาตรา 8 ในกรณีนี้ผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นบุคคลธรรมดา ไม่ใช่นิติบุคคลหรือว่าหน่วยงานราชการ ก็คือตัวคุณจิรายุนั่นแหละ ต่อมาข้อที่ 3 ก็ให้เลือกสถานที่ติดต่อ แล้วก็ที่จะส่งเอกสารตามสะดวก ถ้าในกรณีที่ใช้ตามที่อยู่ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยก็แนะนำให้กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนหรือว่าทะเบียนบ้านเนาะ ต่อมาข้อ 4 ให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้สร้างสรรค์ผลงานอันที่มีลิขสิทธิ์ ซึ่งในกรณีเนี่ยก็คือคุณจิรายุ ถ้าเกิดว่ามีนามแฝงก็กรอกนามแฝงด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อผลงานด้วยล่ะ ต่อมาให้ระบุประเภทของผลงานสร้างสรรค์ที่ต้องการจดแบบละเอียด ให้คุณจิรายุเนี่ยไปที่ข้อ 6 แล้วก็ให้เลือกวรรณกรรม แล้วก็เลือกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามลำดับ เพราะว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในงานสร้างสรรค์ 9 ประเภทด้านวรรณกรรม ถัดมาข้อที่ 7 ก็ ในส่วนนี้เนี่ยให้คุณจิรายุเป็นผู้สร้างสรรค์เนาะแล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ดังนั้นเนี่ยต้องติ๊กในช่อง 7.1 เป็นผู้สร้างสรรค์เอง แล้วก็ข้อที่ 8 กับ 9 ก็ ให้คุณจิรายุเนี่ยระบุสถานที่ปีที่แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำงานเนาะ ข้อที่ 10 และ 11 ในข้อ 10 เนี่ย ถ้าเกิดว่าผลงานของคุณจิรายุไม่เคยมีการโฆษณาขึ้นมาก่อน ก็ให้ระบุว่ายังไม่ได้โฆษณา แต่ถ้าเกิดว่ามีการโฆษณาก็ให้ระบุสถานที่ไว้ด้วย อย่าลืมวันที่ด้วยนะ ในข้อที่ 11 ให้ระบุการจัดการทำสื่อแก่ผู้พิการ ถ้าเกิดว่ามีก็ให้ติ๊กว่ามี ถ้าไม่มีก็ให้ติ๊กว่าไม่มี แล้วในส่วนสุดท้ายก็ให้ลงชื่อผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าตัวแทน ในกรณีนี้เนี่ยก็คือคุณจิรายุเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพราะงั้น ลงชื่อคุณจิรายุได้เลย อย่าลืมระบุวันที่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้ระบุไว้ เช่น มีเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมตามข้อ 4 อะไรก็ตามแต่ และสุดท้ายก็ให้ลงชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าตัวแทน แล้วก็วันที่ จบกรณี 1
2 วันต่อมา จิรายุได้โทรไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับเลียวฟัง
เฮ้ยทำไมของเรามันไม่ผ่านวะ ไอเลียวไอเลียวทำไมเรายื่นฟอร์มไม่ผ่านอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เขาบอกว่ามีคนจดลิขสิทธิ์ผลงานไปก่อนแล้วดิแต่เราเป็นคนคิดนะเว้ย
เอ้าทำไมนายจดผ่านอ่ะก็ในเมื่อเราจดลิขสิทธิ์นายนั้นไปแล้วอ่ะ
ไอเลียว
<laughs> จื้อจื้อจื้อโอ้ไม่ลองนะ
กรณีที่สอง ผู้สร้างสรรค์เป็นลูกจ้างบริษัทนโปะชอบหม่ำ ได้เงินเดือน 25,000 บาท แบ่งเป็นสองกรณีย่อย กรณีที่หนึ่ง จิรายุเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ กรณีที่สอง บริษัทนโปะชอบหม่ำเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ณ บริษัทนโปะชอบหม่ำ มีพนักงานดีเด่นชื่อจิรายุ จิรายุถูกหัวหน้าสั่งให้ทำโปรแกรมสุ่มอาหาร
อืมก็ไม่ได้ยากไง4 วันน่าจะเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ย มีเรื่องอะไรเหรอเห็นหัวหน้ามาด้วยตัวเองเลยอ่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าเขามาสั่งงานเฉย
อืมถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกกันได้นะเรานักกฎหมายเก่าอ่ะ
ๆไปไปทำงานกันได้แล้ว
4 วันต่อมา จิรายุออกมาจากห้องของหัวหน้า
เอ้ยจูจ้าหัวหน้าบอกให้เรามากรอกฟอร์มลิขสิทธิ์อ่ะ
ได้สิ งั้นเราจัดการให้นะว่าแต่จดในนามบริษัทหรือของนายล่ะ
อืมเห็นหัวหน้าบอกว่าจดในนามบริษัทนะฝากด้วยฝากด้วย
อืมนี่นะการจดฟอร์มลิขสิทธิ์ของโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยบริษัทเป็นผู้ถือ อืม
กรณีที่ 2.2 ผู้สร้างสรรค์เป็นลูกจ้างบริษัทนโปะชอบหม่ำได้เงินเดือน 25,000 บาท บริษัทนโปะชอบหม่ำเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์คือ จิรายุ ธิพันธ์ นายจ้างคือบริษัทนโปะชอบหม่ำ งานสร้างสรรค์คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สวัสดีอ้ายจิรายุคุง เนื่องจากงานที่คุณกำลังสร้างสรรค์เนี่ย เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะ ซึ่งเป็นหนึ่งในงานสร้างสรรค์ด้านวรรณกรรม ระบุเลย ดูได้จากมาตรา 4 ประกอบมาตรา 6 ในข้อแรกนะ ให้จิรายุเนี่ยกรอกประวัติส่วนตัวของผู้เป็นเจ้าของผลงานอันมีลิขสิทธิ์ ในกรณีนี้เนี่ยก็คือบริษัทนโปะชอบหม่ำตามมาตรา 9 เนาะ แล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นนิติบุคคล ซึ่งก็คือบริษัทนโปะชอบหม่ำก็ให้ใส่บริษัทไปเลยเนาะแล้วก็ให้ติ๊กนิติบุคคลด้วยล่ะ ข้อที่ 3 ให้เลือกสถานที่ติดต่อและจัดส่งเอกสารตามสะดวกได้เลย แล้วก็ถ้าในกรณีที่ใช้ตามที่อยู่ หากเป็นบริษัทหรือว่าเป็นนิติบุคคลเนี่ย ก็แนะนำให้กรอกที่อยู่ตามข้อ 1 ที่อยู่ในข้อ 1 เนี่ยตามที่ตั้งของหน่วยงานนั้นๆ ต่อมาข้อที่ 4 ให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้สร้างสรรค์ผลงานอันมีลิขสิทธิ์ ในกรณีนี้เนี่ยก็คือคุณจิรายุเอง ถ้าเกิดว่ามีนามแฝงก็กรอกนามแฝงด้วยล่ะ กรอกชื่อผลงานที่คุณจิรายุสร้างสรรค์ขึ้นมาในข้อที่ 5 อย่าลืมนะ ต่อมาข้อที่ 6 ให้ระบุประเภทของผลงานสร้างสรรค์ที่ต้องการจดโดยรายละเอียด ให้คุณจิรายุเนี่ยเลือกวรรณกรรมเนาะแล้วก็โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามลำดับเลย เพราะว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในงานสร้างสรรค์9ประเภทด้านวรรณกรรมนะ ต่อมาในข้อที่ 7 ในส่วนนี้เนี่ยคุณจิรายุก็เป็นผู้สร้างสรรค์ แต่ว่าบริษัทนโปะเช่าหม่ำเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ดังนั้นต้องติ๊กในช่อง 7.2 กรณีจ้างแรงงาน โดยมีหนังสือตกลงว่าให้นายจ้างเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตามมาตรา 9 แล้วก็ข้อที่ 8 และ 9 ก็ให้คุณจิรายุเนี่ยระบุสถานที่ปีที่แล้วก็แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานเนาะ ในข้อที่ 10 และ 11 ในข้อที่ 10 หากผลงานของคุณจิรายุไม่เคยมีการโฆษณา ให้ระบุว่ายังไม่ได้โฆษณา แต่หากมีการโฆษณาไปแล้ว ให้ระบุสถานที่โฆษณาครั้งแรก และวันที่ ในข้อ 11 ให้ระบุการจัดทำสื่อแก่ผู้พิการ หากมีก็ให้ติ๊กมี แล้วก็ให้ระบุเพศของสื่อด้วย แต่หากไม่มีก็ติ๊กไม่มี ในส่วนสุดท้ายให้ลงชื่อผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าตัวแทน กรณีนี้บริษัทนโปะชอบหม่ำเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เพราะงั้นต้องลงชื่อประธานบริษัทของบริษัทนโปะชอบหม่ำซึ่งก็คือ นโปะชอบหม่ำ อย่าลืมระบุวันที่ด้วยล่ะ แล้วก็หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ระบุ ไว้ที่ใบต่อท้าย เช่น มีเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมตามข้อ4หรือว่าตามเงื่อนไขอื่นๆที่มีอยู่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้ลงชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวแทน แล้วก็อย่าลืมใส่วันที่ด้วยนะ จบกรณี 2.2
อุ้ยขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรว่าแต่การที่นายจดแบบนี้อะผลงานของนายจะถือเป็นของบริษัทตามกฎหมายนะ
โอ้ยช่างมันช่างมันปวดหัวเดี๋ยวค่อยเล่าไปกินข้าวดีกว่าจบโปรเจกต์ใหญ่แล้ว
อ่าก็ได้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 
ผ่านไป10 วันหลังจากนั้น
เอ้ยไอจุจะ
ว่าไงวะเพื่อน
ทำไมเพื่อนเราที่อยู่บริษัทงูเห่ามันมีโปรแกรมส่งอาหารเหมือนเราเลยวะ แถมพอไปถามมันมันก็บอกว่าซื้อมาจากเจ้าของลิขสิทธิ์ดิแต่เราก็ไม่เคยขายให้ใครนะเว้ย
ก็นี่ไงนายคิดแต่จะจดตามกฎหมายนะมันจะมีสองกรณีกรณีแรก คืออันที่นายจดไปบริษัทเลยได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ส่วน ถ้านายอยากเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองอ่ะนายต้องทำแบบนี้นะ
กรณีที่ 2.1 ผู้สร้างสรรค์เป็นลูกจ้างบริษัท นโปะชอบหม่ำได้เงินเดือน 25,000 บาท ลูกจ้างเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์คือนายจิรายุ ธิพันธ์ นายจ้างคือบริษัทนโปะชอบหม่ำ งานสร้างสรรค์คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สวัสดีจิรายุคุง เนื่องจากงานที่คุณกำลังสร้างเนี่ยเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนาะ เป็นหนึ่งในผลงานสร้างสรรค์ด้านวรรณกรรม ก็ระบุลงไปเลย ดูได้จากมาตรา 4 ประกอบมาตรา ถัดมาในข้อที่ 1 ก็ให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้เป็นเจ้าของผลงานอันมีลิขสิทธิ์ ในกรณีนี้เนี่ยก็คือคุณจิรายุเองก็คือ เพราะงั้นเนี่ย ให้ตอบลงไปเลยนะ ตามมาตรา 9 ในกรณีนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่นิติบุคคลหรือว่าหน่วยงานราชการ ซึ่งก็คือตัวของคุณจิรายุคงเอง ถัดมาข้อที่ 3 ก็ให้เลือกสถานที่ติดต่อเนาะแล้วก็จัดส่งเอกสารตามสะดวก ถ้าในกรณีที่ใช้ตามที่อยู่หากว่าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยก็แนะนำให้กรอกที่อยู่ ในข้อที่ 1 ตามบัตรประชาชนหรือว่าทะเบียนบ้าน ถัดมาข้อที่ 4 ให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้สร้างสรรค์ผลงานอันมีลิขสิทธิ์ ในกรณีนี้เนี่ยก็คือคุณจิรายุเอง ถ้าเกิดว่ามีนามแฝงก็ให้กรอกนามแฝงด้วยนะ แล้วก็ข้อที่ 5 ก็อย่าลืมกรอกชื่อผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยล่ะ ถัดมาก็ข้อที่ 6 ให้ระบุประเภทของผลงานที่สร้างสรรค์ที่ต้องการจดโดยละเอียด ให้คุณจิรายุเนี่ยเลือกวรรณกรรมเนาะแล้วก็โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามลำดับ เพราะว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในงานสร้างสรรค์9ประเภทด้านวรรณกรรม ข้อที่ 7 ก็ในส่วนนี้ให้คุณจิรายุเนี่ยเป็นผู้สร้างสรรค์ และเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ดังนั้นต้องติ๊กในช่อง 7.1 เป็นผู้สร้างสรรค์เอง ต่อมาข้อที่ 8 และ 9 ให้คุณจิรายุระบุสถานที่ ปีที่ และแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ต่อมาข้อที่ 10 และ 11 ในข้อ 10 หากผลงานของคุณจิรายุไม่เคยมีการโฆษณามาก่อน ก็ให้ระบุว่ายังไม่ได้มีการโฆษณา แต่ถ้าเกิดว่ามีการโฆษณาไปแล้วเนี่ย ก็ให้ระบุสถานที่โฆษณาครั้งแรกด้วย แล้วก็อย่าลืมใส่วันที่ด้วยนะ ในข้อที่ 11 ให้ระบุการจัดทำสื่อแก่ผู้พิการ หากมีการทำสื่อก็ให้มีติ๊กมี แต่ว่าถ้าไม่มีก็ให้ติ๊กไม่มี ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือให้ระบุให้ลงชื่อผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าตัวแทน ในกรณีนี้เนี่ยก็คือคุณจิรายุเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ จึงลงชื่อคุณจิรายุได้เลย สำคัญก็คืออย่าลืมระบุวันที่ด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ระบุไว้ในใบต่อท้ายเนาะ เช่นมีเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมตามข้อ 4 ทุกอย่าง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือให้ลงชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็ตัวแทน แล้วก็อย่าลืมวันที่ด้วยล่ะ จบกรณี 2.1
โอ้แล้วทำไมไม่บอกก่อนนะ
นายไม่ฟังเองนี่นะ
ณ บริษัทนโปะชอบหม่ำ ทางบริษัทได้ว่าจ้างจิรายุ ซึ่งเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานฟรีแลนซ์
เฮ้ยครั้งนี้เราได้งานใหญ่จากบริษัทนพชอบหม่ำเลยว่ะเพื่อน
บริษัทเปิดใหม่น่ะเหรอแล้วงานอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ทำโปรแกรมสุ่มอาหารนะดิ
อ๋อเราไม่ค่อยรู้เรื่องโปรแกรมหรอกแต่ฟังดูแล้วมันไม่น่าเกินมือนายนะ
โอ้ยเรื่องโค้ดอะหมูหมูแต่หลังจากนั้นนะดิ
ทำไมอ่ะ
คือทางบริษัทเขาบอกว่าจะจดลิขสิทธิ์เองอะดิถ้าเขาจดมันก็เป็นของเขาดิวะทั้งๆที่เราเป็นคนทำทำไมต้องให้ด้วย
คืองี้นะตามกฎหมายถ้าเป็นการจ้างทำของแล้วอะไม่ได้มีการระบุว่าผู้สร้างสรรค์เป็นเจ้าของมันก็ต้องตกเป็นของผู้ว่าจ้างอยู่แล้วนะเว้ย
เอ้าแล้วนี่ล่ะเราไปพิมพ์ใบเราขอ01ที่จะใช้จดลิขสิทธิ์มาเองเลยนะ
ปริ้นใบมานี่กรอกเป็นเหรอ
เออไม่เป็น
อ่าเอาเป็นงี้งานนี้ปล่อยไปก่อนมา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 ดูวิธีการกรอกใบกัน
ที่ 3 ผู้สร้างสรรค์เป็นผู้รับจ้างทำของจากบริษัทโนโปะชอบหม่ำได้รับเงินมา 50,000 บาท ผู้ว่าจ้างเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์คือนายจิรายุ ธิพันธ์ ผู้ว่าจ้างคือบริษัทโนโปะชอบหม่ำและงานสร้างสรรค์คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สวัสดีอ้ายจิรายุ เนื่องจากงานที่คุณสร้างสรรค์เนี่ย ในกรณีนี้ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะ เป็นหนึ่งในงานสร้างสรรค์ด้านวรรณกรรม ให้ระบุเลย ดูได้จากมาตรา 4 ประกอบมาตรา 6 ข้อที่ 1 ให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้เป็นเจ้าของผลงานอันมีลิขสิทธิ์ ในกรณีเนี่ยก็คือบริษัทนโปะชอบหม่ำนะเพราะงั้น ให้กรอกลงไปเลย รู้จักมาตรา 9ในกรณีนี้เนี่ยผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นนิติบุคคลซึ่งก็คือบริษัทนโปะชอบหม่ำ ก็ให้ติ๊กว่านิติบุคคล ข้อที่ 3 ให้เลือกสถานที่ติดต่อและจัดส่งเอกสารตามสะดวก ถ้าในกรณีที่ใช้ตามที่อยู่ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทหรือว่าเป็นนิติบุคคลเนี่ยแนะนำให้กรอกที่อยู่ ในข้อที่ 1 ตามที่ตั้งของหน่วยงานนั้นๆ ต่อมาข้อที่ 4 ให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้สร้างสรรค์ผลงานอันมีลิขสิทธิ์ในกรณีนี้ก็คือคุณจิรายุเองถ้าเกิดว่ามีนามแฝงกรอกนามแฝงด้วยนะ ข้อที่ 5 ก็ให้กรอกชื่อผลงานที่คุณจิรายุสร้างสรรค์ขึ้นมา อย่าลืมล่ะ ข้อที่ 6 ให้ระบุประเภทของผลงานที่สร้างสรรค์ที่ต้องการจดโดยละเอียด ให้คุณจิรายุเนี่ยเลือกวรรณกรรมแล้วก็โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามลำดับเลย เพราะว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ถือว่าเป็นหนึ่งในงานสร้างสรรค์9ประเภทด้านวรรณกรรม ข้อที่ 7 ในส่วนนี้ คุณจิรายุเป็นผู้สร้างสรรค์แต่บริษัทนโปะชอบหม่ำเป็นเจ้าของ ในส่วนนี้คุณจิรายุเป็นผู้สร้างสรรค์แต่บริษัทนโปะชอบหม่ำเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ดังนั้น ต้องติ๊กในช่อง 7.3 กรณีจ้างทำของ และมีหนังสือตกลงว่าให้ผู้ว่าจ้างเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ พร้อมแนบสำเนาเอกสารตามมาตรา 9อย่าลืมแนบหลักฐานด้วยนะ แล้วก็ข้อ 8 กับ 9 ให้คุณจิรายุระบุสถานที่ปีที่และแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ข้อที่ 10 และ 11 ข้อที่ 10 หากผลงานของคุณจิรายุ ไม่เคยมีการโฆษณามาก่อนก็ให้ระบุไม่เคยโฆษณา แต่หากมีการโฆษณาแล้วก็ให้ระบุ สถานที่ที่โฆษณาครั้งแรกแล้วก็วันที่ด้วย ในข้อที่ 11 ให้ระบุการจัดทำสื่อแก่ผู้พิการหากมีก็ให้ติ๊กมีและระบุประเภทของสื่อ หากไม่มีก็ให้ติ๊กไม่มี ในส่วนสุดท้ายให้ลงชื่อผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าตัวแทน กรณีนี้เนี่ยก็คือบริษัทนโปะชอบหม่ำเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ดังนั้นต้องลงชื่อประธานบริษัทของบริษัทนโปะชอบหม่ำซึ่งก็คือนโปะชอบหม่ำก็ระบุวันที่ด้วยนะ หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้ระบุ เช่นมีเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมตามข้อ 4 แล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้ลงชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าตัวแทน จบกรณี3
เอ้ย ขอบคุณมาก รอบหน้าจะไม่พลาดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบหน้าดูให้ดีก่อนนะจะได้ไม่ต้องเซ็งอย่างนี้
ณ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ทางกระทรวงได้เรียกจิรายุไปพบที่ห้องทำงาน เพื่อสั่งให้ทำโปรแกรมสุ่มอาหาร
เอ้ยเรางงว่ะ
ได้วะ
หัวหน้าเรียกเราไปห้องทำงานน่ะดิไปสั่งงานอ่ะ
แล้ว
ก็สั่งให้ทำโปรแกรมสุ่มอาหารน่ะดิ
แล้วจะไม่ทำเหรอ
เออดำดิแล้วก็จะขายบริษัทอื่นด้วยเว้ย
เออเอาจริงนายไม่น่าทำแบบนั้นได้นะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขัดโอ้ยอารมณ์ไม่ดีอยู่
โอเคขอโทษครับ
เดี๋ยวขอทำเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาเย็นนี้ให้ดู
ณ ช่วงเย็นวันนั้น
เออเฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอ้โหกูได้เวลารับคำชมจากหัวหน้าแล้วรับเงินก้อนโตอีก นี่มันยิงปืนนัดเดียวนกสองตัวนี่หว่า
อืมนายรู้ใช่ไหมว่าที่นี่คือกระทรวงน่ะเป็นหน่วยงานของรัฐนะ
แน่นอนดิทำไมจะไม่รู้อ่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันสอนจดลิขสิทธิ์ก่อนแล้วกันและเดี๋ยวจะค่อยๆบอกไปทีละขั้นตอนนะ
กรณีที่ 4 ผู้สร้างสรรค์เป็นลูกจ้างของกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้รับเงินเดือน 30,000 บาท และกระทรวงเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์คือนายจิรายุ ธิพันธ์ นายจ้างคือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม งานสร้างสรรค์คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สวัสดีนายจิรายุ เนื่องจากงานที่นายสร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในงานสร้างสรรค์ด้านวรรณกรรม ให้ระบุเลยครับนาย ดูได้จากมาตรา 4 ประกอบมาตรา 6 ข้อที่ 1 ให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้เป็นเจ้าของผลงานอันมีลิขสิทธิ์ ในกรณีนี้เนี่ยก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ตามมาตรา 14 เลย ในกรณีนี้เนี่ยผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นหน่วยงานรัฐ ซึ่งก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็ให้ติ๊กว่า เป็นส่วนของราชการไทยนะ ในข้อที่ 3 ให้เลือกสถานที่ติดต่อและจัดส่งเอกสารตามสะดวก ถ้าในกรณีที่ใช้ตามที่อยู่ก็ หากเป็นกระทรวงหรือว่าเป็นหน่วยงานรัฐ แนะนำให้กรอกที่อยู่ในข้อที่ 1 ตามที่ตั้งของหน่วยงานนะ ข้อที่ 4 ให้กรอกประวัติส่วนตัวของผู้สร้างสรรค์ผลงานอันมีลิขสิทธิ์ ในกรณีนี้เนี่ยก็คือคุณจิรายุเอง หากว่ามีนามแฝงก็ให้บอกนามแฝงด้วยนะ ในข้อที่ 5 ก็ให้กรอกชื่อผลงานที่คุณจิรายุสร้างสรรค์ขึ้นมานะ ในข้อที่ 6 ให้ระบุประเภทของผลงานสร้างสรรค์ที่ต้องการจดแบบละเอียด ให้คุณจิรายุเนี่ยเลือกวรรณกรรม และก็โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามลำดับเลย เพราะว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในงานสร้างสรรค์ 9 ประเภทด้านวรรณกรรม ข้อ 7 ในส่วนนี้คุณจิรายุเป็นผู้สร้างสรรค์ แต่ว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ดังนั้นต้องติ๊กในช่อง 7.7 เป็นกระทรวงทบวงกรม หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ หรือของท้องถิ่นที่มีลิขสิทธิ์โดยการจ้างตามคำสั่ง หรือในความควบคุมของตนเอง มาตรา 14 ในข้อที่ 8 และ 9 ก็ให้คุณจิรายุระบุสถานที่ปีที่แรงบันดาลใจในการทำงาน หรือว่าแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานลงไป ข้อ 10 11 ข้อ 10 หากว่าผลงานของคุณจิรายุไม่เคยมีการโฆษณาให้ระบุว่ายังไม่ได้โฆษณา แต่หากมีการโฆษณาไปแล้วก็ให้ระบุสถานที่ที่โฆษณาครั้งแรก แล้วก็วันที่ด้วย ในข้อที่ 11 ให้ระบุการจัดทำสื่อแก่ผู้พิการ หากมีก็ติ๊กมี แล้วก็ระบุประเภทของสื่อ แต่หากไม่มีก็ติ๊กไม่มี ในส่วนสุดท้ายให้ลงชื่อผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าตัวแทน กรณีนี้เนี่ยก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ จึงลงชื่อรัฐมนตรีของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม อย่าลืมระบุวันที่ด้วยนะนาย ในที่นี้เนี่ยหารับเดียวเป็นนามสมมุตินะ หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ระบุไว้ เช่น มีเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมตามข้อ 4 แล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้ลงชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าตัวแทนด้วย แล้วก็วันที่ก็อย่าลืมด้วยนะ ต้องลงด้วย จบกรณีที่ 4
ฮะกดเลยวะแบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับคนที่ไม่รู้ดิ
การไม่รู้อ่ะมันอ้างในกฎหมายได้ที่ไหนกันเล่า
โอ้ฝันสลาย